กุ้ยหลินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิต และในอีกมุมหนึ่งก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมผลิตยาจีนระดับโลกเช่นกันค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกที่บริษัทกุ้ยหลินซานจินฟาร์มาซูติคอลจำกัด อนุญาตให้หมวยได้เข้าชมโรงงานค่ะ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษค่ะ หมวยจะพามาดูนะคะว่ากว่าจะมาเป็นซานจินซีกวาซวน ผลิตภัณฑ์ที่คนไทยชอบใช้ จะต้องผ่านกรรมวิธีการผลิตที่พิถีพิถันมากขนาดไหน
บริษัทนี้เขาพัฒนาวิธีการผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะเขามีสูตรลับ ซึ่งควบคุมคุณภาพ ตั้งต้นตั้งแต่ปลูกเองเลยแปลงปลูกใหญ่เขาจะอยู่ที่อื่น
อ่าแล้วก็ส่งมาที่นี่
นะครับแล้วก็ส่งมาที่นี่ อันนี้คือวิธีการผลิตซีกัวซวงแต่โบราณเขาจะเอาแตงโมควานเอาเนื้อออกเป็นพันธุ์ที่เปลือกหนามาก แล้วเอาเปลือกเนี่ยไปใส่ไว้ในไหแล้วก็ใส่ยาตัวอื่นเข้าไปเก็บไว้ในห้องเย็นไอมันจะระเหยออกมาแล้วมาเกาะเป็นผงละเอียดอยู่ข้างนอก
อืม ก็ขูดผงขาวๆ
ใช่ครับเคล็ดลับของเขาที่เขาเก่งก็คือเขาสามารถจะแปลวิธีการผลิตแบบโบราณเนี่ยให้เป็นวิธีการผลิตแบบสมัยใหม่
อืม
ที่สามารถจะควบคุมคุณภาพได้สามารถจะผลิตแบบแมสได้โดยที่คงคุณค่าแบบต้นตำรับเขาได้
อืม
แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศจีน
ตอนนี้เราเข้ามาที่ คิว ซี Center นะคะ แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องที่มีความสำคัญมากค่ะ เป็นห้องที่ใช้ตรวจสอบสารสำคัญที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่วัตถุดิบระหว่างการผลิตไปจนถึงเมื่อผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว จุดเริ่มต้นมาจากความตั้งใจที่อยากให้ผู้คนเข้าถึงยาจีนได้ง่ายขึ้น จึงนำนวัตกรรมเข้ามาเปลี่ยนยาจีนแบบโบราณ ให้เป็นยาจีนสมัยใหม่ใช้ง่าย พกง่าย ทำให้ผลิตภัณฑ์ของกุ้ยหลินซานจินฟาร์มาซูติคอลเข้าถึงผู้คนได้ทั่วโลก และเนี่ยแหละค่ะ ยาเป่าคอแตงโมค่ะ พอได้เป็นขวดแบบนี้ เดี๋ยวจะแพ็คใส่กล่อง และนี่ก็คือยาอมแตงโมค่ะ ตัวยาจะถูกแพ็คจากด้านในนะคะ พอบรรจุลงแผงเรียบร้อยก็จะถูกส่งออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะมีปั๊มและการผลิต วันที่ผลิตวันหมดอายุ และสามารถเช็คย้อนกลับไปได้ถึงรายการผลิต ย้อนกลับไปได้ถึงวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิตด้วยค่ะ สุดท้ายก็จะได้ออกมาเป็นลังแบบนี้นะคะ พร้อมส่งไปจำหน่ายทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือมาตรฐานสำคัญของกุ้ยหลินซานจินฟาร์มาซูติคอลจำกัด เขาเชี่ยวชาญเรื่องช่องคออย่างแท้จริงค่ะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมถึงได้รับการยอมรับและส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก พอหมวยได้มาชมโรงงานด้วยตาตัวเองแล้วรู้สึกดีใจแทนคนไทยเลยนะคะ ที่เรามีโอกาสได้ใช้ของคุณภาพดีมาตรฐานระดับโลก ผลิตด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยมากๆค่ะ ความชำนาญบวกกับนวัตกรรม สองปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ซานจินซีกวาซวนค่ะ